คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ อยู่กับช่องน้องมหาโรนะวันนี้เนี่ยเรามาตามกับ เกมมาจองเว1นะครับผมอัตราการแตกก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมนะวันนี้เรามาตามทั้งทีเนี่ยก็อาจจะมีเทคนิคมาเล่นกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันทุกคนนะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเน้นเป็น bet น้อยแล้วกันเนาะใครที่อยากตามอัตราการแตกในตัวกลุ่ม Bonus Time เนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมและสามารถไปตรงไปตามกันได้เลยนะสำหรับตัวกลุ่มนี้บอกเลยว่าครบจบจริงๆทุกคนนะไม่ว่าจะอัตราการแตกไม่ว่าเทคนิคการเล่นไม่ว่าเพื่อนพูดคุยในกลุ่มเนี่ยเยอะไปหมดก็ไปตามกันได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งคือลิงก์ใต้คลิปนะครับผมไปทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าเกมมาดีกว่า วันนี้ก็ มากับทุน254 บาทถามว่าเยอะไหมก็ผมว่าถ้าใครที่ไม่ได้เล่นบ่อยๆเนี่ยก็ถือว่าพอรับได้นะแต่ถ้าใครที่เล่นบ่อยๆเนี่ยเอามาแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะออกแนวไปทางสูงนิดนึงแต่ว่าผมว่าเล่นได้ทุกคนนะถ้าใครที่เล่นกันแบบไม่ประมาทนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมเริ่มกันที่ bet 2 auto 10ไปก่อนเลยแล้วกัน <coughs> แต่ทุนนี้เนี่ย แนะนำว่าถ้ามากับเกมมาจองเว1เนี่ยจะ work มากทุกคนนะมาจองเว2เนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นทุนน้อยๆก็ได้เนาะมาจองเว2เนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบไปเล่นทุนเยอะทุนหนักอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวไล่ combo ไหลไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันตอนนี้ ก็ auto ล้างหน้าการงานก่อนก็ได้นะครับผมนะ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะเสียงหายไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง บอกเลยมาเป็นคลื่น <laughs> มาเป็นคลื่นตะกี้เสมหะมาพอดีโทษนะขอโทษด้วยนะครับผมนะตะกี้เสียงนี่ยังกับ ออปติมัสนะ <laughs> ก็ตายแล้วนะ bet 2เดี๋ยวกดมือย้ำไปก่อนเรื่อยๆแล้วกัน ช่วงนี้ก็โอ้ยใกล้เข้าหน้าฝนเต็มที่แล้วนะคือหน้าฝนแล้วแหละอะช่วงเดือน8นี่คือหน้าฝนเต็มที่แล้วนะก็ออกไปไหนก็ระวังกันด้วยนะครับผมนะเรื่องแบบ สุขภาพนี่ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองกันดีๆนะครับวันนี้เนี่ยมากับมาจองเว1เนี่ยมันก็ต้องแบบ เล่นแบบวัดใจกันนิดนึงนะถามว่าวันนี้มีทุนน้อย เป็นหลักไหมเป็นหลักดูนะแต่ว่า <coughs> เราจะแยกอีกอย่างหนึ่งคือ bet วัดใจด้วย bet วัดใจนี่คือเอามาเป็น bet ที่เฮ้ยแม่งเหมือน combo ช่วงนี้จะมาว่ะเราก็ใส่ bet สูงไปเลยด้วยนะ พอเรา auto bet 2กดมือเสร็จปุ๊บเนี่ยนะปรับเป็น bet 3ทุกคนกดมือสัก5ทีเดี๋ยวไล่ auto กัน โอ้ มาละ free game เปิดเร็วเปิดดีแบบนี้12หมุนไป ทีแรกคิดว่าจะไหลขึ้น bet 5ก่อนแต่ผมว่าเล่นประมาณนี้กำลังดีแล้วนะ bet สูงวันนี้เนี่ย <coughs> ผมคิดว่าจะเล่นกันที่ bet 7นะครับผม bet วัดใจเนาะก็คือ bet วัดใจเนี่ยจะเป็น bet ที่เราจะไม่ได้เน้นกดเยอะจะไม่ได้ auto เยอะก็คือเราจะ ทำอย่างทีละน้อยก็เหมือนกดมือ5 auto 10แค่นั้นพอเปลี่ยน bet เลยทุกนะแต่ถ้ารู้สึกเหมือนจะมาเนี่ยลองกดสักหน่อยก็ได้แต่จะไม่เน้นเยอะนะเพราะว่าถ้าเน้นเยอะเนี่ยมันจะไม่เป็น bet วัดใจทุกนะมันจะกลายเป็น bet ที่เราจะเล่นกันแล้วเราจะโดนมันเล่นแทน <coughs> ก็ตามนั้นนะวันนี้เนี่ยไล่กันประมาณนี้ถามว่าทำไม bet 1ไม่เล่นหรอ bet 1เนี่ย ไม่ดีหรือเปล่า ถ้าใครที่ทุนน้อยผมแนะนำว่าเล่นได้นะเริ่มที่ bet 1ได้ยิ่งดีแต่ถ้าใครที่ทุนสูงขึ้นมานิดนึงเนี่ยไม่แนะนำให้เล่น bet 1แล้วนะ bet 1เนี่ยเอาไว้ตอนท้ายๆเลยนะตอนที่แบบเฮ้ย combo มันเงียบมากเลยเราเอา bet 1ล้างหน้ากระดานไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไปโดน <coughs> free game เข้าแล้วก็เดี๋ยว auto ย้ำไปเลยนะ ผมจะกดมือ5ไล่ auto กดมือ5ไล่ auto จะทำแบบนี้ทุกๆ bet นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว ค่อยๆเล่นกันก่อนแล้วกัน สำหรับ bet 3ใจจริงๆเนี่ยอยากให้นี่เป็นการกดมือเท่านั้นแต่ถ้าใครที่ auto ได้ก็ auto ไปเลยนะ กดมือเนี่ย <coughs> มันใช้สำหรับ combo นอกเนาะส่วนมากนะอันนี้เราพูดถึงส่วนมากที่เราเจอมาเท่านั้น combo นอกเนี่ยจะเป็นการกดมือซะส่วนใหญ่แต่ถ้ารอบไหนที่เข้า free game ดีๆเนี่ยลองสังเกตดูว่ามันจะมาจากการ auto รู้นะ แต่มันไม่ได้การันตี 100% นะอันนี้ผมไม่ได้การันตีนะว่าเฮ้ย ถ้าเรากดมืออย่างเดียวเนี่ยแม่ง combo นอกเดียวทั้งวันอะไร มันมีโอกาสเข้าหมดนะแต่ว่ามันจะมากหรือจะน้อยตามเวลาที่เราตามเวลาโบนัสกันมาด้วยนะครับผม
红中
เปิดไวลง2อะ
二条
เรียบร้อย48 บาท โอ้โห combo หนักมาดอกเดียว61 บาทหลอมๆเลยทุกคน ไปแล้วนะกดมือพอประมาณจากนั้น auto กันต่อ30 ทีไปเลย มา30 ทีไปแล้วนะค่อยๆช้าๆนะทุกนะค่อยๆไปนะ เราไม่ต้องไปรีบอัป bet ก็ได้ถ้าใครที่มีเวลาหน่อยเนี่ยดูผมเล่นแล้วเล่นตามได้เลยนะครับผมแต่ถ้า combo ไม่ออกจริงๆแนะนำว่าลองดูก่อนว่าทุกคนตามเวลาโบนัสมาหรือเปล่าถ้ายังไม่ได้ตามกลับไปแล้วนะกลับไปตามเวลาโบนัสก่อนแล้วค่อยมาเล่นตามผมนะครับผมนะเพราะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เทคนิคอันนี้บอกอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วเนาะหลายๆคนน่าจะรู้อันนี้ผมบอกคนที่ไม่รู้แล้วกันนะว่า สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเทคนิคเลยนะเทคนิคแทบแบบ มีผลแต่ว่ามันจะน้อยกว่าอัตราการแตกนะครับผมเพราะว่าอัตราการแตกเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมโดยตรงแต่เทคนิคเนี่ยคือสิ่งที่คนเขาคิดขึ้นมาแล้วไปเล่นมาแล้วมันได้หรือว่าไม่ได้นั่นเองนะ <coughs> ก็อยากให้ทุกคน ลองคิดถึงเรื่องนี้กันดูนะลองพิจารณากันดูว่า มันจริงหรือเปล่าเพราะว่าเทคนิคเนี่ยทุกคนสามารถ search ใน YouTube ได้เลยว่าเฮ้ยแม่ง เกมนี้เนี่ยเทคนิคอะไรดีใครเล่นเทคนิคอะไรได้มันเยอะแยะเต็มไปหมดนะใน YouTube นะ แต่ถ้าลองพิมพ์หาดูว่าเฮ้ย ช่วงนี้เกมอะไรแตกดีนะมันก็จะมีแต่เวลาที่ไม่ตรงบ้าง เวลาอาจจะผ่านมาแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบสามารถเข้ามาดูในตัวกลุ่มเนี่ยมาดูแบบ real time เนาะก็คือเวลาจริงได้เลยนะทุกคนนะ <coughs> ก็คือเขาแจ้งมาเวลานี้เนี่ยสามารถดูแล้วไปเล่นตามเวลานี้ได้เลยไม่ต้องแบบไปรอว่าเฮ้ยคนนั้นคนนี้จะลงคลิปเราสามารถดูได้ด้วยตัวเองก่อนแล้วไปดูคนอื่นเป็นเทคนิคเพื่อเอามาเสริมการเล่นของเราดีกว่านะครับผมนะ ตอนนี้ผมดู combo ยังไม่ออกเท่าไหร่เนาะสำหรับ bet 3นะเดี๋ยว up ขึ้น bet 5แล้วกันตอนนี้ auto 30ผ่านไปแล้วนะครับผมนะ
五条，
<coughs> bet 5ก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับผม bet 7ไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นหรือเปล่าวันนี้
二条，东园一点红，
เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีนึงนะเราต้องเล่นและไหลตามสถานการณ์ให้เป็นนะครับผมไม่ใช่ว่าเฮ้ย
五条，
แม่งได้เทคนิคนี้จากคนนี้มาแล้วจะเล่นเทคนิคนี้ตลอดทั้งเกมไม่ได้ด้วยนะ <coughs> ไม่ได้มันไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่ารอบที่เขาเล่นกับรอบที่เราเล่นเนี่ยมันต่างกันทุกคน ก็ลองเอาไปคิดกันดูทุกคนนะ ทุกคนต่อไปเป็น bet 5เท่านะเสียงผมอาจจะหายไปเป็นบางช่วงนะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย <coughs> รู้สึกว่าเสมหะออกมาเยอะมากแล้วนะก็ต้องปิดไมค์ไอกันนิดนึงไม่งั้นมันจะรบกวนการดูแล้วการฟังของทุกคนด้วยครับผมนะ สวย4 5ทุกคนนะ ต่อไปเป็น auto 10เหมือนเดิมเลยนะครับผมที่จริง bet 5เนี่ยผมว่าก็สูงแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องแบบไหลไปขึ้น bet 10 bet 7นะแต่ bet ว่าใจใครอยากใส่ก็จัดเลยฮะแต่ว่าผมขอผ่านก่อนแล้วกัน <coughs> วันนี้ เนี่ย combo จะเริ่มเงียบมาแล้วนะ
二条，五条，
สวย เอาดิ
二条，
ตัวจ่ายยังอีกเยอะด้วยนะ
全中。
วู้ มาโดน700กว่าสวยๆไปเลยดอกนี้ ยังมีต่อยังมีต่อคอมโบยังไม่หมดยังเน้นกันต่อได้อยู่ เดี๋ยวค่อยๆไหลไปแล้วกันทุกคน
东园一点红。
二条。
2倍，
中原一点红。
5倍。
โอเค โอ้ <coughs> เฮ้ย วันนี้ถามว่า free game เข้าบ่อยไหม อันนี้เราตอบได้เลยว่าไม่บ่อยด้วยนะ แต่ว่ามาแต่ละดอกเนี่ยมาใน bet ที่สูงๆนั่นเลยนะ นี่น่าเสียเหมือนกัน bet 5นี่สำหรับ200กว่าบาทที่ผมถือว่ายังไม่สูงด้วยนะ คือเราเล่นกันสลับไปสลับมาแล้วนะ สลับ bet ไปสลับ bet มาแล้วเราไม่ได้เล่นแบบ bet เดิมเน้นๆ bet เดียวตลอดอะไรอย่างงี้เนาะ
10倍，10倍。
<coughs> สวยงามมากนะ free game เปิดมา100กว่าบาทแล้ว
2倍。4倍，2倍。
อ่ะ <coughs> 103 บาททุกคน
2倍。
五条。
กดมือพอหอมปากหอมคอทุกคนนะต่อไปเน้นเป็น auto เทคนิควันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจสาย auto กันนิดนึงนะครับผมนะใครที่เล่น auto บ่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าชอบแน่ๆวันนี้เทคนิคนะทุกนะก็ลองไปเล่นตามกันดูได้นะสำหรับเกมมาจองเว1นะครับผมแต่ส่วนมากผมจะใช้เทคนิคนี้เนี่ยกลับมาจองเว2มากกว่า แต่ว่าวันนี้ก็มาลองดูแล้วนะเรามาเล่นกันแบบชิลๆเนาะไม่ได้แบบมาจริงจังซีเรียสใส่สุดใส่หนัก bet หนัก bet แรง bet สูงอะไรอย่างเงี้ย
东园一点红。
<coughs> เดี๋ยวมาเล่นกันแบบพอดีพอดีแล้วกันนะ
2倍。2倍，
五条。
มาเรียบร้อยตรงนี้500กว่าบาท วายยังคงไปอยู่20บาทสวยงามมากตัวจ่ายมาหรือเปล่าโอ้ยหยุดแค่นี้ <coughs> ตะกี้กำลังตั้งใจดูตัวกลุ่มอยู่แล้วนะ หันขึ้นมาอีกทีได้คอมโบละ500สวยๆอ่ะออโต้หมดแค่ไหนก็ประมาณนั้นแล้วกันวันนี้แล้วนะ ถือว่ามาจองก็มาดีอยู่จองเว1นะทุกคนนะลองไปเล่นตามกันได้ลองดูอัตราการแตกกันดีๆนะครับผมนะคือผมมาในรอบนี้เนี่ยมาตรงเวลา bonus time แน่นอน 100% ครับผมแต่ช่วงเวลาที่ลงคลิปเนี่ยไม่รู้ว่าเวลาโบนัสจะหมดไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ อยากให้ทุกคนไปดูในตัวกลุ่มกันเองดีกว่านะครับผมบอกไม่ได้นะว่าเฮ้ย3 รอบแล้ว free game มาเร็วมารัวมาชัวร์มาแน่ <coughs> มาแน่แม่จ๋าแต่2รอบเมื่อกี้เนี่ยก็ เข้า bet สูงก็จริงแต่จ่ายก็ไม่เห็นแบบสุดเลยทุกคน
4倍，2倍，4倍，2倍，4倍，
二条，
6倍，红中，10倍，
二条，
10倍，红中，10倍。
312 บาท สวยงาม ยังไปได้อยู่ตรงนี้
2倍，
อันนี้ถือว่าพอได้พอดูได้ตรงนะพอดูได้ฟรีเกมรอบนี้
4倍，
รอบอื่นๆนี่คือ
6倍，红中，10 倍，
มันได้แต่มันไม่สุดทุกคนมันได้แต่มันไม่สุด
2倍，
五条，
4倍，2倍，
อุ้ย มาแล้ววายดอกนี้ดอกนี้ <coughs> ดอกนี้พี่ขอแถวแรกเป็นสี่เหลี่ยมโอ้โห จังหวะจะได้ตัวดีๆนี่คือหายหมดทุกคนอ่ะ401 บาทฟรีเกมรอบนี้จัดไปสวยๆเลยทุกนะก็ <coughs> ใครชื่นชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะยังเหลือ auto อยู่ยังไม่หมดนะนี่ รีบจะไปแล้วนะไม่ใช่นะหรอกเวลาโบนัสก็ใกล้จะหมดแล้วนะเพราะว่า เรา ตามเวลาโบนัสมาเนี่ยผมจะตามมาในช่วงหลังๆตรงนะก็คือพยายามจะดูจาก feedback คนในกลุ่มก่อนว่าเฮ้ยคนในกลุ่มไปตามโบนัสเนี่ยไปตามเกมอะไรกันบ้างแล้วเล่นเกมไหนแตกกันบ้างแล้วถ้าเกมไหนเขาเล่นแตกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาลงในกลุ่มก็ มี2-3 คน4 คนเลยนะที่เล่นมาจองเว1กันเนี่ยทุกคนนะแล้วก็ได้มานะผมก็เลยอ่ะ มาตามบ้างแล้วกันนะครับผมแต่ว่าในตัวกลุ่มเนี่ยอยู่กันเยอะมากนะบางคนเนี่ยเขาก็เล่นตามแหละแต่ว่าไม่ได้มาลงคลิปหรือว่าลงอะไรให้ เราได้ดูกันนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้มาตามมาจองเว1ตามมาตามกันแตกกันแล้วใครที่ยังไม่ได้เข้าลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์และที่ปักหมุดนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ